ด้านนอกก็มีนะครับอืม โอ้ยโคตรใสอ่ะ ซูมขึ้นมาใช่ครับ ตรงทั้งสี่มุมเลยเนาะใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ
เฮ้ย
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ gayget ทางช่อง IT everytime และ หนึ่งร้อยแปด Share นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องและพรีวิวเคสสำหรับ iPhone เท็น อาร์ ถ้าใครที่ไม่อยากดู story ของมันนะครับ ก็กระโดดข้ามไปเลยช่วงท้ายๆนั่นแหละถึงจะแกะกล่องอันนี้นะ เราจะมี story นิดนึงเท้าความนิดนึงนะครับ ก็คือว่า สังเกตไหมมีอะไรแปลกๆ ก็คือมีความแหว่งนะฮะมีความแหว่งออกไปนะ แล้วนี่ก็คือเคส UAG รุ่นจำไม่ได้แล้วอ่ะ รู้แต่ว่าของแท้ราคา พันสองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ รับประกัน สิบ ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ฟรี ก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะถึงวิธีของขั้นตอนของการแบบเปิดใบเคลม ขอเลขที่ใบเคลม แล้วก็ทำการเคลม ซึ่งมันง่ายมากนะครับ ก็แค่แบบว่าต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในระดับหนึ่งนะ ก็คือต้องไปเปิดใบเคลมในเว็บ UAG ใช่ป่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะส่งเลขมาให้นะครับ เราจะได้เลขมาเนาะ แล้วเราก็เอาเลขนั้นน่ะมาถ่ายรูปคู่กับเคสที่มันเสียหายนะครับ แล้วก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ผ่านทาง e-mail นะ แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องส่งซากของเก่าเนี่ยกลับไปให้ทาง UAG เลยนะครับ เขาก็จะส่งของใหม่มาให้เราเลย นั่นคือเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือทาง UAG เขามีการเปลี่ยน flow นะครับ มีการเปลี่ยนขั้นตอนของการเคลมใหม่ ก็คือจะต้องส่งซากกลับไปด้วยตั้งแต่ครั้งแรกที่เคลมเลยนะ ภายในระยะเวลา สิบ ปีนะ คือมันสามารถเคลมได้ตลอดนะครับ แต่อย่างที่บอกแหละ มันต้องส่งซากอันเนี้ยไปที่อเมริกานะครับ แล้วลองคิดดูนะ ต้องเสียเวลาแค่ไหน ต้องเสียค่าส่งเท่าไหร่นะครับ เออ ค่าส่งเนี่ยแพงกว่าการซื้อเคสใหม่ที่ไม่ใช่ยี่ห้อเดิมแน่ๆนะครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาอีกแล้วพอแล้วนะครับ กับยี่ห้อนี้ส่วนตัวนะ อันนี้ไม่ได้มามา blame มา buff มา discredit แบรนด์ UAG นะครับ ถ้าใครที่อยากจะแบบ loyalty ต่อไปก็ดีใจด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ดีจริงนะฮะ นี้ไม่ใช่ UAG อันแรกของเรานะ ก่อนหน้านี้ก็ซื้อมาใช้แล้วก็พัง แล้วก็ซื้อมาใช้อีกทั้งๆที่แบบว่ายังไม่ถึง สิบ ปีก็พังอะนะ แต่เราเห็นว่าเออแรกๆมันก็เคลมได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มี limit ไม่มีขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนในการที่จะเคลมอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยซื้อมาใช้อีกนะฮะ แต่ว่าต่อไปนี้ก็คือพอแล้วนะฮะ จบแล้ว <laughs> ลาก่อนลาขาดนะครับกับ UAG เนาะ แล้วเราก็เลยแบบก็คือสุดโต่งอะเนาะ ตอนแพงก็คือแพงสุดนะฮะ เป็นพันก็ซื้อจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ <laughs> สามสิบ ถ้าจำไม่ผิดคือ สามสิบห้า บาทนะครับ รวมส่งอ่ะ เจ็ดสิบ นะ กลมๆรวมส่งนะครับ ยี่ห้อนี้เลย Venderguard คือกล่องก็มียี่ห้อ แล้วก็เคสเนี่ยก็คือเป็นยี่ห้อเดียวกันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะและลองใส่กันดูนะครับ คือมันมีหลายร้านมากนะครับที่จำหน่ายเคสนะเนาะละตั้งแต่แบบเคสราคา เก้า บาทก็มีนะ <laughs> ค่าส่งอ่ะแพงกว่าค่าสินค้าก็มีอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ราคากลางๆนะ เพราะว่าถ้ากลางๆมันก็ต้องประมาณ ห้าหกร้อย อะไรเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่ามันมีแพงระดับพันด้วยก็คือ E U A G เออช็อป UAG ที่เป็นแบบ Official เป็นทางการใน Shopee ก็มีนะครับอืมท่านใดที่แบบเออมีคอยมี Affiliate Shopback อยากอุดหนุน UAG ต่อไปนะครับ แต่ว่าอยากซื้อผ่าน Shopee อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะอืมอันนี้ชี้เป้านะครับอืมแต่ว่าเราพอแล้ว <laughs> อ่ะอันนี้ก็คือเคสนะครับ แกะออกมาก็คือไม่ไม่มีไม่มีซองอีกแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็น packaging ของเขาแล้ว ที่แบบว่ามีบงมีแบรนด์อะไรเงี้ย เออก็จะมีแบบคำขอบคุณนั่นนู่นนี่นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้คือความพิเศษก็คือมันจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบติดฟิล์มอ่ะ เออก่อนติดฟิล์มเนี่ยมันจะมีมันจะมีผ้าใยสังเคราะห์นะ เป็นแบบว่าเปียกกับแห้งใช่ไหมมาให้เช็ดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็มีมาให้เนาะ อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดคือเคส iPad ของเราก็ยี่ห้อนี้แหละ ใช่ ซึ่งก็ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่พังด้วยนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือคือเหลืองนะครับ เออ ซึ่งเราก็ไม่เป็นไร เหลืองก็เหลืองไปก็คลาสสิกดีนะครับ เป็นสีแบบสีชาอะไรเงี้ยนะ อ่ะ เคสของเราเป็นแบบนี้ มันจะมีหลายรุ่นนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือมันจะเป็นแบบรูกล้องใช่ไหมรูไมค์แล้วก็รูแฟลชอะไรเงี้ย เออ มันจะแยกกันนะ ตามนี้เลย นี่มีสามรูแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเป็นยาวนะอืมซึ่งมันไม่ได้มีให้เลือกนะครับ มันมีให้เลือกเฉพาะว่า สิบ อาร์ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรเงี้ยในเว็บอะนะ มีโอ้ตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดคือไล่ตั้งแต่หกขึ้นมาเลยอะไรแบบนี้นะครับ อืมแล้วก็อันนี้มันจะแบบขุ่นๆหน่อย จะเห็นว่าหน้าเราอ่ะ มันไม่ใสใช่ปะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีฟิล์มเว้ย เห็นไหม ซึ่งมันต้องแกะใช่ไหมทุกคน <laughs> ใช่แหละ มันต้องแกะออกนะครับ แกะเนี่ย
โอ้โหใส่เลย
ต้องแกะไหม ถ้าไม่แกะมันก็จะ มันก็จะใหม่ใหม่ต่อไปนะ ด้านนอกก็มีนะครับ อืมโอ้ยโคตรใสอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ใส่เลย
ต้องแกะแหละนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แกะก็เราจะไม่เห็นความใสแบบนี้นะฮะ เออตรงนี้เขาบอกว่าอะไรบ้างเนี่ย อ่านตอนนี้ทันไหมเนี่ย บอกว่า standard protection นะครับ ก็คือการปกป้องที่เป็นมาตรฐานนะ มี drop resistant นะครับ ป้องกันการตกกระแทกนะครับ มี lightweight เอ่อ construction ก็คือโครงสร้างที่น้ำหนักเบานะครับ มีอะไรวะ Goma Parallel Flexion Y อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ มันเป็นเหมือนแบบเทคโนโลยีเฉพาะของเขาอะไรเงี้ยนะ เป็นเป็นเป็น patent เป็นสิทธิบัตรของเขาอะไรประมาณนั้นนะฮะ ต่อไปเราก็จะทำการเช็ดนะครับ ด้วยผ้าต่างๆที่เขามีมาให้ โอ้ เยอะมากเลย ใช้ยังไงบ้างเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอวางบนพื้นนะครับ มันจะมีผ้าหนึ่งนะครับ ผ้าหนึ่งก็คือผ้าเปียกนะ ผ้าสองก็คือผ้า dry เปียกคือ wet wipes นะครับ wipes ที่เหมือนกระดาษเช็ดตูดเด็กนะอ่า แล้วก็สองก็คือ dry wipe นะครับ ผ้าแห้งนะ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ dust absorber นะครับ dust แปลว่าฝุ่น absorb แปลว่าดูดซับนะ ตัวดูดซับฝุ่น คือจริงๆอ่ะเขาอ่ะ born to be เขาเกิดมาจากการเป็นแผ่นฟิล์มติดหน้าจอมือถือนะครับ ซึ่งเวลาที่เราติดฟิล์มหน้าจอมือถือเนี่ย เราจะซีเรียสเรื่องของฝุ่นมากนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้ละกัน <laughs> ขี้เกียจนะ เราก็จะใช้แค่ผ้าอันนี้นะครับ ก็ใช้ผ้าหนึ่งก่อนนะครับ เป็นผ้าเปียก
เย็นไหม
มันน่าจะเป็นแบบแอลกอฮอล์นิดนึงอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน
ฆ่าเชื้อโรค
เออ
เฮ้ย อย่างใสเลยอะ
อืม ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมารีวิว น่าจะเป็นรีวิวเป็นเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ผ่านไปแบบ หนึ่งปีสองปีอะไรเงี้ยว่าแบบยังใช้อยู่หรือเปล่า สภาพเป็นยังไงบ้างเหลืองไหมอะไรเงี้ยนะครับ อืม ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แต่คงไม่ถึงกับทำเป็นคลิปอะนะ คือปกติเวลาเราจะซื้อของ Shopee เนี่ย แม้กระทั่งซื้อเองก็ตามนะ เราจะต้องเอาลิงก์ไปแปลงเป็น affiliate ก่อนนะครับ เพื่อแบบเพื่อความแบบเรือล่มในหนองอ่ะ ทองต้องไม่ไปไหนอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่มันถูกมากเราก็เลยไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าเพื่ออำนวยความสะดวกกับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากอยากตามรอยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาลิงก์แปะไว้ให้นะ อันนี้ถามว่ากันกระแทกไหมก็กันนะ เพราะว่าเมื่อกี้อ่าน คุณสมบัติให้ฟังก็จะมีเรื่องราวของการกันกระแทกด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มุมอันนี้ อันนี้จริงๆมีมีให้อ่านใน Shopee นะครับ อยากอ่านเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้เนี่ย เห็นไหมมันจะมี มันจะมีแบบว่าสูงขึ้นมา ใช่นะครับ ตรงเนี้ย
สูง
สูงขึ้นมาใช่ครับ ตรงทั้งสี่มุมเลยเนาะอุ้ยลืม ถ้าใครไม่จุใจนะครับ แล้วที่บ้านมีกระดาษเปียก ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกระดาษเปียกเนี่ย ก็เอามาเช็ดได้นะครับ แต่ว่าสำหรับเคสน่ะเราโอเคแล้ว แต่ว่าที่ยังไม่โอเคก็คืออันนี้นะ เดี๋ยวเราจะลอกฟิล์มอันนี้ออก เลยดีไหม ใช่ฟิล์มข้างหลังอ่ะ มันใช้มานานมากแล้วอ่ะ เออ อันนี้ก็ซื้อที่ ร้านอะไรวะ ร้านแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอ่ะ ไดโซะหรืออะไรประมาณนั้นแหละ คุ้มใช้คุ้มแล้วแหละนะครับ มันก็ จะหมดอายุแล้วแหละอ่ะ ลอกทิ้งไปเลยนะ เป็นลาย Kevlar ด้วยนะ โอ้ย แกะออกแล้วก็ใหม่สวยอยู่เด้อไอนี่ iPhone เท็นอาร์
เฮ้ย เนี่ยมันมีรอยแตกอยู่เนี่ย
ต้องทำความสะอาดดีๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีดินมีอะไร แล้วเราอัดมันไปอยู่ในในเคสน่ะ มันก็จะไปเสียดไปสีกันอยู่ในนั้นเนาะทำให้แบบ เอ่อมือถือของเราเป็นเป็นรอยนะครับ ที่เขาบอกว่าโดนเคสกัด โดนเคสกัดน่ะ จริงๆไม่ใช่เคสกัดนะครับ จริงๆอ่ะเป็นเป็นเม็ดเม็ดหินเม็ดทรายที่มันเข้าไปอยู่ในเคสของเรา แล้วมันมันเสียดสีกันน่ะ เออ เพราะว่ามันมันเบียดเสียดกันนะ ก็เวลาใส่เอาด้านที่มีปุ่มเยอะๆใส่ลงไปก่อนนะ อืม ซึ่งก็คือ ฝั่งนี้ ฝั่งปุ่มเพิ่มลดเสียง แต่ฝั่งนี้ก็มีปุ่มนะ ปุ่ม power ปุ่มล็อกหน้าจอ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้เฮ้ย มันมันไม่เห็นโลโก้
อืม
มันเห็นใบไม้เลย
อ๋อ
เงามาก
อ๋อเหรอ <laughs> ฟิล์มโผล่ขึ้นมาเพราะว่าอันนี้เราติดฟิล์มกระจกนะฮะ ซึ่งซึ่งก็แตกแล้วแหละ <laughs> ถึงเวลาเปลี่ยนได้แล้วเหมือนกันนะครับ อืมหนึ่งร้อยบาท อันนี้ติดติดตามตลาดนัด จบไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะที่ว่าด้วยเรื่องของการรีวิววิธีการเคลมเคส UAG นะครับ ของแท้นะ ขั้นตอนการเคลมนะครับ อัปเดตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ จริงๆอ่ะเหมือนเขาเปลี่ยน flow แบบเนี้ยที่มันยุ่งยากขึ้นเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ เพราะว่ามีหลายคนที่เขาแบบว่าไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษเนาะเขารบกวนให้เราแบบช่วยประสานงานให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่า อ๋อ เออเขาเปลี่ยน flow แล้วอะไรเงี้ยมันต้องส่งซากตั้งแต่ครั้งแรกของการเคลมกลับไปที่อเมริกาอะไรเงี้ยนะครับอืมซึ่งแบบค่าส่งอ่ะ น่าจะซื้อเคสอันนี้ได้แบบหลายอันนะ <laughs> ส่ง airmail อ่ะมันแพงอยู่แล้วแล้วมันเป็นพัสดุด้วยอะไรแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็คือการพรีวิวเคสแบบใสนะครับสำหรับ iPhone เท็น อาร์ และ iPhone รุ่นอื่นๆ และมือถือรุ่นอื่นๆด้วยแหละนะครับอืมแล้วก็ฟิล์มด้วยนะครับ จริงๆเขา Born to be ฟิล์มนะครับ ยี่ห้อ Venderguard นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ <laughs> ใช่กดแชร์ แชร์ subscribe นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ